ที่พิษณุโลกวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศทั้งวันยังอึมครึมเพราะอิทธิพลจากพายุหนองฟ้าค่ะ ฝนที่ตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้ ทำให้หลายอำเภอเจอกับปัญหาน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นคลอง ล้นแม่น้ำ เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนและเส้นทางสัญจร เรามาเริ่มกันที่อำเภอเนินมะปรางตั้งแต่เช้ามืด น้ำจากคลองน้ำปาดไหลเข้าท่วมโรงเรียนบ้านน้ำปาด โชคดีที่วันนี้เป็นวันหยุด เด็กนักเรียนเลยไม่ได้รับผลกระทบหนักน้ำมาเร็วแล้วก็ลงเร็วภายในชั่วโมงเดียว แต่ยังมีอีกหลายจุดทั้งคลองชมพู คลองบ้านมุงที่น้ำเอ่อจนหลายหมู่บ้านต้องเฝ้าระวังค่ะ ขยับไปที่อำเภอนครไทยช่วงเที่ยงๆฝนยังเทลงมาไม่หยุด น้ำป่าไหลท่วมถนนหลายสายโดยเฉพาะเส้นทางเข้าตำบลห้วยเฮี้ย รถผ่านไม่ได้สองจุดใหญ่ ทั้งนาโป่งไผ่กับสะพานบ้านป่าคาย เจ้าหน้าที่ปภ.ลงพื้นที่แล้วไปเยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้าน ซึ่งถูกน้ำท่วมกว่าสิบหลัง ส่วนไร่นาข้าว ข้าวโพด และพืชผลอื่นๆ เสียหายไปแล้วราวๆ สี่ร้อย ไร่ ส่วนที่อำเภอวังทองนี่หนักสุดเลยค่ะ เพราะลำน้ำเข็กหรือแม่น้ำวังทองระดับน้ำขึ้นเร็วมาก ถึงขั้นประกาศยกธงแดงเตือนประชาชนแล้ว จุดแรกที่ท่วมคือบ้านวังนกแอ่น น้ำเอ่อล้นเข้าวัดและบ้านเรือนประชาชน บางหลังเป็นบ้านชั้นเดียวถูกท่วมถึงครึ่งหลัง ไม่ทันเก็บของหนีน้ำ เข้าของเสียหายกันไปเยอะเลยค่ะส่วนที่ปั๊มน้ำมันพีทีริมสายถนนพิษณุโลกลมสัก น้ำก็เข้าท่วมทั้งปั๊ม เจ้าหน้าที่ต้องปิดการใช้งานพร้อมทั้งป้ายเตือน เพราะเส้นทางลงเขาอันตราย ขณะที่หมู่บ้านใกล้เคียงเช่นบ้านชัยนาม ชาวบ้านบางส่วนไม่ปล่อยเวลาเปล่าใช้โอกาสนี้ลงไปทอดแห ยกยอหาปลากันแบบคึกคัก บอกว่าอย่างน้อยก็ได้กับข้าวติดครัวจากน้ำท่วมก็ยังดี ส่วนตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีใจกลางวังทองก็เตรียมพร้อมเต็มที่ กั้นกระสอบทราย อุดท่อ ป้องกันไม่ให้น้ำไหลย้อนเข้าตลาด และมีหน่วยกู้ภัยกับเรือท้องแบนเตรียมพร้อมเข้าช่วยชาวบ้าน แม้ว่าช่วงบ่ายวันนี้พายุหนองฟ้าจะอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว แต่ฝนก็ยังตกประปราย และน้ำในแม่น้ำวังทองก็ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ต้องจับตากันอีกทั้งคืนค่ะ